ทุกเพื่อนในนี้ดีเอลเกมเรานะคะเป็นพี่ subscribe and follow มีครับฟันเล่นใหม่ไปดู enjoy นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นใช้บัตรแดงครับ หลังจากที่เราไม่ได้เอิ่มเล่นกันนานแล้วครับ Rally Car นะครับ มาดูกัน Today I'm gonna play a Play Rally Car with red card ได้สี่ Let's go สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆครับ เอิ่มก็นั่นแหละครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อันนี้ก็เปิดเทอม เพื่อนๆเออโทษทีนะครับ เพื่อนๆเปิดเทอมวันไหนครับ อันนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ พ่อผมบอก <laughs> อันนี้เปิดสิบเจ็ดนี้ ใครที่ยังทำการบ้านปิดเทอมไม่เสร็จเร่งด่วนนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำ ล้อเล่น ไม่ได้ไม่ทำนะครับ ผมทำยังไม่เสร็จอีกประมาณเจ็ดเรื่องนะครับ ยังไงก็ทัน เงียว นั่นแหละครับ ก็ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากนะครับ เพราะต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องทบทวนกับพ่อนะครับ เพราะผมนั้นยังไม่ค่อยฉลาด <laughs> ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย ใครไลน์ไปเกือบค้างเลยฮัลโหล พอพอมีคนไลน์มามันจะไม่ขึ้นนะครับ บางที เศร้าไม่ใช่ละ มีตอนหนึ่งนะครับ ที่ผมงงมากเลยนะครับ ที่ผมไปเจอคนคนที่เขา คนที่เขาลอยอยู่กลางทะเล แล้วก็มี เอ่ม มีเสื้อชูชีพนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังรอดมาได้นะครับ เขาก็ยังอัดอยู่ในน้ำเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเขายังไม่ตุยเย่นะครับ โดยที่เขานั้น โดยที่เขานั้นอยู่ในน้ำโดยที่ไม่มีเกาะบ้าเลยเลย แล้วเขาก็มีเน็ตนะครับ หา พ่อผมบอกว่า เน็ตเน็ตมีอยู่ทุกที่ เพราะว่าเน็ตมาจากอากาศ เออมันจริงไหมอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่จริงคอมเมนต์ด้วยอืม นั่นแหละ ไม่จริงคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ ไม่จริงคอมเมนต์เลยนะ แต่ถ้าเกิดจริงก็ คอมเมนต์ว่าจริง แต่ถ้าเกิดไม่จริงก็คอมเมนต์มานะครับ ว่าไม่จริง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดาม เงี้ยว นั่นแหละครับ เขาก็อยู่กลางน้ำแบบว่าไม่มีปลาฉลาม แล้วเขาก็แบบว่าอัดประมาณสาม สามวันสองวันแล้วนะครับ ไอคลิปนั้น ก็เขาก็ยังไม่ตายนะครับ โดยที่เขานั้นไม่มีอะไรกินเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาไปติดอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือเขายังไม่ตุยนะครับ โดยที่เขาไม่มีอะไรกินเลย ก็คืออยู่กลางทะเลมีคลื่นซัดอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ชมคิดดูดิถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทำไง ตาย รอความตายอ่ะ เอาง่ายๆเลย เป็นหลายๆคนนะครับ เพราะมันอยู่กลางทะเลขนาดนั้นยังไงก็ไม่รอดอ่ะ โดยที่มันไม่มีเกาะมันไม่มีอาหารอะไรเลย แล้วเขาก็รอดมาได้ว่าตับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเพิ่งลงคลิปเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ลงนะครับ เพิ่งลงเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดเขา ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าเขานั้นก็ติดอยู่กลางน้ำเนาะ โอกาสรอดน้อยมาก เพราะเขาไม่มีอาหารกินนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะตัดต่อหรือเปล่า แต่มันมีคลื่นแบบว่าซัดอยู่เรื่อยๆ แล้วมันก็ซัดหน้าเขาซัดอะไรพวกนี้ มันเป็นน้ำจริงๆ แล้วเขาก็ใส่ชุด แล้วมันก็จะมีน้ำคลื่นน้ำมาซัด ซัดตลอดเวลานะครับ บรา เขารอดมาได้ไง และเวลาตอนกลางคืนเขาจะหลับยังไงบรา บัตก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาตัดต่อหรือยังไง แต่มันทำยากอยู่นะ เพราะมันจะมีน้ำ น้ำซัดมาโดยตลอดเวลา And the enemy is not ดุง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 นะครับ อย่าลืมทำการบ้านปิดเทอมเนี่ยครับ โคตรเยอะเลยของผมตั้งประมาณ อ่า สามสิบหก ไม่ก็ยี่สิบหกนะครับ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกประมาณเจ็ดเรื่อง เงียว ชีส ไปเก็บน้ำมันแป๊บ เงียว ใครที่ ใคร ใคร ใครปัจจุบันยังเล่นเกมรถแสดงว่าคนนั้น คนนั้น คนนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอิมเป็นชายชาตรี คนนั้นแสดงว่าเขาเป็นชายชาตรีนะ เพราะเขายังเล่นเกมรถอยู่ เฮ้อ เพราะเกมโคตรเก่าเลย บราเก่ากว่าโรบอกอีกมั้ง ฮะ เอาจริงดิ ว้าว ไป ตอนแรกครับผมก็ จะผ่านอยู่แล้วแล้วสุดท้ายก็ไปตายนะ เล่นด่านเดียวรอบไปสิบนาทีเลยให้ตายเถอะ เงียวทุมดุมดุมดุมตุ้มตุ้มตูดูดุมบรา บัต ตุ้ม อืม คือเกิดคุณผู้ชมจะทำไปข้างบนแบบเนี้ยคิดผิดอาจอาจจะต้องคิดใหม่นะเพราะมันไปยากมาก เงียวอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะครับคลิปนี้ ก็เล่นมุกไปหมดแล้วอือ วานานาชิเกมโคสตูม โม ไหนหลักฐาน โมไหนหลักฐาน ไอโยโมไหนหลักฐาน โอ้ยเกือบตาย ด่านแรกเกือบเกือบจะนำเลยนะครับอีกแค่พันเดียวแต่ว่า เอิ่ม ไปตายตรงนั้นนะครับผมเก็บ เก็บน้ำมันไม่โดน แบบว่านี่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  ระเบิดกลายเป็นกูก็คลาคลันช์ โอ้ชิตนอนกูดจะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้ เงียว ไม่ได้เล่นบัตรแดงนานนะครับ บรา Let's go อ้อมงกุฎของฉันมันมันหายไปแล้ว เออ ชนเต็มๆเลยอีกอีกหน้าความเหลืออะไรผมน่าจะตายแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้ชนไปเต็มๆเลย อาร์ช ไปรวดเร็วไปรวดเร็ว เอออะอะ นี่ครับพอเรามาถึงตรงนี้แล้วให้เรากดกระโดดแล้วก็ กดข้างหลังรัวๆแล้วก็มันมันถึงจะผ่านนะครับแต่ถ้าเกิด คุณตกลงไปในน้ำก็นั่นแหละครับโอกาสรอดจะน้อยมาก เพราะน้ำมันเหมือนจะดูดนะครับหรืออะไรสักอย่าง คือมันทำให้ไปช้าขึ้นนั่นแหละ แล้วเราก็จะน้ำมันหมดนะเพราะว่าพอขึ้นจัดน้ำแล้วมันก็ยังไม่หมดเนี่ยมันก็ยังจะมีไอ้ตะปุ่มตะป่ำนะ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยโคตรยากเลยจำได้เลยจำได้สนิทว่าผมไม่ค่อยว่าผมตายตรงนี้บ่อยมาก ตรงนี้ยากมากแถมน้ำมันเราก็จะหมดนะครับท่านผู้ชม เออ please ไม่ บราเกมไม่ดี บราผมจะผ่านละ แล้วมันก็ให้ไปติดไอ้ท่อนไม้โง่นั่นบรา บรา อะไรกันครับเนี่ย แกสแกสแกโอ้โหอันนี้สองร้อยเลย เงี้ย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  แค่สองตาก็ปาไปสิบห้านาทีละอือชอบ แต่ก็ช่างมาเถอะครับบัตรแดงก็อย่างนี้แหละมันต้องใช้เวลานะ โคตรไว เงียวเงี้ยเน่นตรงตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดรถช้าอย่าไปทำนะครับ แต่รถช้าก็ทำได้นะครับแต่มันจะยากนิดหน่อยเพราะมันต้องไปให้ไว คามูดิดายังกู เงียว เวลารอให้กดถอยหลังรัวๆเนี่ยครับแบบแต่ไม่ได้ให้กดค้างนะไม่งั้นมันจะแบบเนี้ย เงี้ย ผมเคยขึ้นไปได้นะ ชอบ เออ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  ถืออะไรเดี๋ยว มันมันกดดูไม่ได้นะครับ มันมันไอมันทำความเร็วไม่ได้นะครับมันอัดเป็นคลิปวิดีโอเร็วๆไม่ได้เสียดายจัง I'm never blue, check my pension now. Take it to your seat. I tell you the my paper to be เงียว ลอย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 ไปไปไป go เปิดเรียนกันแล้วนะครับผมก็แล้วเราก็ ไม่รู้จะมีเวลาทำคลิปหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะนานๆทีลงนะครับ ประมาณสองวันครั้งนะครับไม่ก็จำไม่ได้ This is a boom. Baby, work with how I never would check my pension now. Take it to your seat. โลชูบูกระแปสูเท้าดาเฮดปัสตองกันสมีคลิปนี้ก็อาจจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือว่าเกินกว่านั้นนะครับ เพราะมันนานนะครับ เล็กไม่เป็นเยอะดาวกี่ก็ถูกยูซีดไอตอนสุดท้ายใน The Back Room พี่เขากำลังจะลงไปนะ แล้วก็โดนไอตัวนั้นตีตายนะครับที่ที่จริงอะที่จริงเขาเขาเจอเขาเจอทางออกแล้ว คือข้างล่างมันก็จะเป็นประตูนะ ประตูแล้วมันก็จะแล้วมันก็จะสามารถผ่านได้นะ ตอนตอนที่พี่เขากำลังจะลงไปข้างล่างนะ ประตูสามารถผ่าน คือลงไปแล้วมันก็จะมีทางเดินอีกนิดนึงนะ ทางเดินอีกนิดนึงนะ แล้วแล้วมันก็จะพาไปทางออกได้ โอ้ยเนี่ยโอ้ยอะไรเดี๋ยว เงียบ อืม เบเบ้โบเบดาโนะเออเอออืมเกือบตาย ตรงนี้ยากมาก ผมผมตายโคตรบ่อย ใครที่ถึงด่านหิมะต้องต้องมาจบไอ้ต้องส่วนใหญ่ต้องมาตายตรงนี้นะ เพราะมันยากมาก Baby was it now whatever แนะนำอย่าให้พลาดรอบที่สามแนะนำว่าอย่าอย่าให้พลาดรอบที่สองนะครับ รอบที่สามจะน้ำมันหมดแล้ว เออเออเออตายแน่เลย เรียบร้อย ร้อยเออเออบินไปทางนู้นสิจ๊ะ ไม่ใช่บินไปทางนู้น อือหือเกือบตายเลย อีกครั้งเดียวน่าจะตายนะครับไม่ใช่ ถ้าเกิดโดนนะ โอ้ชิต not good โอ้ชูบูนอฟูชูบูนอฟู We will win now I never you เซ็กมาเป็นเยอะแล้วที่ก็ทูยูซีดคือลงไปมันไม่มีอะไรนะไอ้ข้างล่างนั้น มั้งหรือว่าตายจะไม่ได้ ปีเบลเป็นนาวนะว่าบูเรียกมาเป็นเจ้าดาวจีจูยซีด เข้าใจไม่ได้ไม่ทิ้งบอกจูบีโตเบ เงี้ยวไอ้ด่านนี้ให้ทุกคนทะลุไปเลยนะครับเพราะยังไงมันก็ไอ้นี่แล้วอะ กาเป้เป้เวอร์เป็นหน้า เฮ้ยเฮ้ย อะอะ ว้าย โอเคเพื่อนๆในแบบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ติดตามช่องกระเพจครับโอเคคูดไป เต็มทีมเต็มแล้วนะครับออนไลน์แค่สามคนเองบ๊ายบาย อย่าลืมมาเอิ่มนั่นแหละครับ บ๊ายบาย บัตรแดงมันก็จะได้แต้มคูณสาม นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย กูดบาย บาย